3 รุม 1ครับ
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
อ่ะอ้อนก่อนครับอ้อนก่อนได้ปะ
อ้อนศัตรูไม่ได้อ้อนศัตรูไม่ได้
วันนี้เป็นน้องดุกวะครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
ผมดูบ่อย
ขอปืนหน่อยได้เปล่า
โอ้โหไว้ชีวิตยังต้องปนปืนกูด้วย
90
อยากชอบ
หมายถึงชอบเราแหละชอบได้ชอบได้ มีแค่นี้หรอ
หมดแล้ว
หัวใจด้วยหัวใจด้วย
ต่อไปเลยครับได้ตั้งแต่วันที่ดู stream มาแรกแล้วครับ
ใครวะนั่นเป็นไง จูไม่ได้เรียกเล่นลิ้นนี่คือมัญญาของผู้หญิงนะพี่ขอพี่ขอ คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีคำพูดและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อนๆควรใช้จักรยานในการรับชม ขอปืนอันนึงนาว มันมาหามึงแล้วมึงไปจัดการดิ
เยี่ยมันอยู่ข้างๆกูเลยเนี่ย
กูไม่มีปืน โอ้ย กูมีแต่ปืนพกเนี่ย ไอ้นาวชิบหายละไอ้โจ้ ไอ้โจ้กูขอไปตึกแดงก่อนโจ้ขยับมากูไม่มีปืน
ตึกแดงมีคนตึกแดงมีคน
มันมาเอากูแล้วโจ้ กูนิ่งกูติ่มเองกูติ่มไอ้กูตายแน่เลยไอ้โจ้ตรงนี้ไม่มีอะไรเพื่อนมันฝากไปแล้ว ไอ้เหี้ยโจ้มันอยู่ข้างบน มันหัวเราอยู่โจ้ ถอนตัวก็ไม่ได้กลับไปก็ไปไม่ถึงโจ้
ฮัลโหลครับ
ใจร้ายอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ไอ้โจ้ชุบได้โจ้เขาไว้ชีวิตกูขอปืนอันหนึ่งสิ
คุณโจ๊กอยู่ไหนครับ
โอ้ยเสียงคนหล่อเลยกูตายแป๊บ
ใช่เขาจะมาชุบอ่ะ
ให้ชูบเขาไม่เกลียนเขาไม่เกลียนนะไอ้โจ้
จะมาช่วยไหมครับ
พาหมกป่าไหมโจ้
แม่งมันจะไม่ยิงกูหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ยิงไม่ยิงมาเลยมาเลยเขาไม่ยิงไม่ยิงใช่ไหมไม่ยิงใช่ไหม
เรียกไหนน้องเรียก ไม่ได้ยินครับ
3 รุม 1ครับ
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
อ่ะอ้อนก่อนครับอ้อนก่อนได้ปะ
ชุบหน่อยได้ป่ะไม่ได้ดิต้องให้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้อ้อนศัตรูไม่ได้อ้อนศัตรูไม่ได้เราต้องอ้อนเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่ชุบเรา
อ้อนก่อนครับ
ไอ้โจ้ปาระเบิดให้ตายไป
ไอ้เหี้ยอยู่เต็มเลยชิ
โอ้
เลยโจ้
บหาย
อ้อนก่อน
ปาระเบิดให้ตาย
เจ๊จะอ้อน
โจ้ ฮะ ไม่
อืม
ไม่ต้องให้มันไม่ต้องให้อ้อนไม่ต้องให้อะไรนะ
วันนี้เป็นน้องดุกวะ วันนี้เป็นน้องดุกวะครับ
รู้ได้ไงอ่ะแล้วขอปืนอันนึงสิ
ผมดูบ่อย
ขอยาด้วย
โอ้โหไว้ชีวิตยังต้องมาปล้นยาอยู่ครับ
มีเป็นลูกระเบิดเอาไหม
ไม่ขอยาแล้วก็ขอปืนหน่อยได้เปล่าปลาดุกอ้อนแล้วนะขอปืนหน่อยเอ้ยใครเนี่ยเห็นไหมโจเขาตกใจหมดเลยมึงกูสาทำเสียงสองฮัลโหลตัวเองเขาขอปืนหน่อยได้เปล่า
มาขอปล้นปืนกูด้วย
กระสุน
อยากชอบ
หมายถึงชอบเราแหละชอบได้ชอบได้ มีแค่นี้หรอ
หมดแล้ว
หัวใจด้วยหัวใจด้วย
เอาไปเลยครับได้ตั้งแต่วันที่ดู stream วันแรกแล้วครับ
ใครวะนั่นเอ้ยอย่างชอบเลยอ่ะโอ้ไว้เจอกันนะ
โอเคครับ
เทเทเทเฉยเฉยเทเฉยเฉย
ไปไปไปบ้านคนรวยเลยบอ
โจโจโจไป โจมึงทำไมไม่ยิงเขาวะโจ โอ้ยมันเขาน่าจะได้ยินหมดหรอกมั้งเอ้ยขอโทษปาหนูขอโทษนะปาหนูไม่เป็นกบฏปาหนูไม่ใช่งูพิษนะเพิ่งโดนไปว่าเป็นงูพิษน่ะ เป็นไง จูไม่ได้เรียกเล่นลิ้นนี่คือมัญญาของผู้หญิงนะพี่ขอพี่ ไอ้ดาวออกไปแล้วไอ้ดาวบอกไอ้เหี้ยมึงกูหัวร้อนว่ะกูตายคนเดียว ไม่ต้องเป็นห่วงนะน้องนาว
2,000 years later.
ไอ้จ้า
ใครวะเนี่ย
ตามอะไรเยอะแยะเนี่ยแป๊บเดียว เดี๋ยวทำไมต้องตามขนาดนี้ไม่เดี๋ยว ไม่เห็นหนูมุด
เอามาอีกแล้ว
ทำไมต้องตามหนูเพื่อนหนูอยู่บ้านข้างหน้าน่ะมันมีศัตรูอยู่ตรงนู้นน่ะบ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้น
เอาเพื่อนไปไหนแล้วครับ
ใจหมด
เนี่ย
มีคน
บ้านสีเหลืองนู่นน่ะนายไปดินายไปเลยไป
อ๋อได้ได้หลอกไปตายไปเนี่ย
เหี้ยเพราะว่ามันยิงปืน
ไอ้โจ้เขาไปแล้วพวกกูไปไหม5 4 3 2ไอ้ฉันโจ้โจ้โจ้หนีโจ้เอารถมันไปโจ้เร็วๆขึ้นรถโจ้เร็วๆลงมา
ไม่อยากเขายิงหัวกูแดน
กูเองอุ้ยรถเขาเท่มากเลยอันนี้มันรถอะไรวะเนี่ยกูอยากได้รถสีเนี้ยสีแดง รถกู skin โคตรไม่เท่เลยเพื่อนๆ โจโจขึ้น โจขึ้นโจขึ้น <laughs> ไปไป เอ้ยไว้โดนเอา ไว้โดนแย่งรถอ่ะเอารถติดไอ้เคไว้โดนแย่งรถอ่ะเอารถติดไอ้เค
เหี้ยรถติด
โจเราควรจะทำยังไงดี เราติ่มไหม
ทำใจแล้วก็อยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ทำใจไม่ได้ทำไมผู้ชายเขาชอบตามปลาดุกอ่ะปลาดุกเขินจังเลยเวลาตามแบบ ผู้ชายมันชอบตามปลาดุกกับเพื่อนๆนี่ไม่ได้วิ่งตามปลาผู้ชายเลยนะเนี่ยถ้าเกิดเขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้แสดงว่าเขาดู stream เราโจ
มันรู้เรื่องแต่นานแล้วแหละกูตั้งแต่มันยิงใส่มึงละ
เดี๋ยวเขายิงมึงนะ โอ๊ยโอ๊ย น้อยน้องเอง น้องขอของหน่อยไอ้โจ้เราปล้นเขาดีกว่าน้องขอของหน่อยปล้นน้องไม่มีอะไรน้องเพื่อนเราอยู่บนหัวนะโจ้ลงมาเอาของเร็วๆไอ้โจ้ไม่ให้อ่ะยิงนะรู้ใช่ไหมว่ายิงคมอ่ะอยากโดนไหม
ไม่เสียง เนี่ย เอาอะไรอ่ะ
เอากระสุนเขียวโจ้มึงไม่มีอะไรโจ้ ให้แค่เนี้ย
กูมีอยู่แล้ว
ไม่เพื่อนได้หายไปนะเนี่ยเอาของไปเก็บปะเนี่ยเอามาอีกเอามาอีก
กูไม่ปล้นเพื่อนหรอก
เอามาอีก มีอะไรอีก
เอาอีกเหรอ
scope 3เนี่ย
ไม่มีหมวกอ่ะ
เราไม่มี
มีแค่หมวกสอง
หมวก 3ไหม
เนี่ย กดไปเริ่มเกมใหม่เลยเพื่อนกดไปเริ่มเกมใหม่เลย
อ่ะทิ้งปืนให้หมดเลยอ่ะของแต่งให้หมด
ไอ้โจ้มาเอาปืน M4 โจ้เอาคุณสี่
กูมีแล้วมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูหรอกมึงเอาไปเลยคนเดียวอะ
ไอ้กูไม่มีทั้งนั้นนะกูไม่มี เธอมีอะไรบ้างในรถอ่ะ ยิงรถแตกยางแตกโอ๊ย โจ้ไปด้วยโจ้ขึ้นมาปล่อยเขาทิ้งไว้ตรงนั้นหนึ่งคนโจ้ขึ้นมา โจ้ bye bye
ไปหารถตู้มาเลยมาเลย
มันมี มันมีมอไซค์อยู่พี่
ฮะ
หลังตึกอะ
เฮ้ยผมไม่มีกระสุนเขียวอ่ะเพื่อนเพื่อน
เราให้ก็ได้
ขอกระสุนเขียว
คืน
ผมโดนปล้นหมดแล้ว
มอไซค์หลังตึก
จะเอาที่เราหรือเอาที่เพื่อนนาย
ขนาดของแต่งปืนยังโดนอ่ะ โอ้โห
คนคมแค่นี้พอนะ
7 นัด เอาได้
โจเราได้ตัวประกันแล้วโจ เขาจะเอาเราไปตายปะเนี่ย ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เอาโจ มีคนหรือเปล่าโจชนแม่งเลยชนแม่งเลยชนแม่งเลยไม่ได้ไม่ได้โจ มันน่าจะมีคนโจข้างบนโจมึงอยากได้อะไรโจโจ โจ มึงอยากได้อะไร มึงเอากระสุนไหมโจโจขึ้นมามันเหยียบมันกูเอายัง ทำไมไม่บังเหรอมันปิดไมค์ไปหมดเลย เพื่อนไม่หนูบังเหรอเพื่อนตรงนี้ขึ้นไม่ได้เพื่อนโอ๊ยทำไมหนูไม่ได้ยินใครเลยอ่ะไอ้โจ้ ไอ้โจ้มึงปิดไมค์ปะเนี่ย โอ้ เฮ้ยทำไมไมค์บังไปเลยอ่ะหนูไม่ได้ยินใครเลย
ได้ยินได้ยิน
อ๋อ
ได้ยินครับ ข้างบนมีคน
โอเคถือว่าไมค์ไม่บักเราคิดว่าไมค์บักเราทำไมจะเป็นคนแบบนี้นะไอ้โจ้มึงอะใจร้ายเพื่อนมึงปิดไมค์กูเพื่อนไอ้เวรไอ้โจ้ โอ๊ย เราสู้ไม่ได้โจ้เราสู้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะโดนเพื่อนเราติ๋มโจ้โจ้มึงง่วงใช่ไหมเพื่อนกูรู้อยู่ว่ามึงง่วงโจ้มึงเปิดไมค์ให้กูหน่อยโจ้ไอ้โจ้มึงชอบคิดให้กูคิดว่ากูอยู่กับศัตรูแบบนี้ไม่ได้โจ้ ไอ้โจ้โอ้ยมันเงียบอ่ะกูโมโหนะไอ้เวรมึงปิดไมค์กูเพื่อน โจ้ไม่คุยกับปลาดงอ่ะ ไอ้โจ้กูกับมึงจะนั่งคันนี้ไม่ได้เพื่อนมึงปิดไมค์กูอ่ะโจ้กูรู้สึกโดดเดี่ยวมากเลยมึงเปิดไมค์กูแป๊บนึงได้เปล่า ไอ้เวร อ๋อ มันปิดไมค์จัว
A few moments later.
บนหัวมึงมีคนโจ้ตรงนี้มีคนกูได้ยินเสียงเดินโจ้ฝั่งซ้ายชิบหายละกระสุน โอ๊ยโอ๊ย โจ้ต้องเอาบนหัวก่อน โจ้บนหัว ไอ้โจ้เราเอาไม่ได้ เอ้ยเราเอาได้แต่เราเอาไม่ได้ โอ๊ย โจ้เราไปของเราดีกว่าโจ้รู้สึกไม่ปลอดภัย
รู้สึกมันจะโดน report
<laughs> กดออกไหม <laughs> ไอ้โจ้เงียบเพราะว่ารู้สึกจะเหมือนโดน report กูนอนติ่มตรงนี้แล้วกันงั้นกูไม่ไปละเดี๋ยวมันเด้งเดี๋ยวข้อความเด้งไม่ค่อยดี
บอกมึงไปบอกเขาว่าเจอกันท้ายวงไปเดี๋ยวเราจะไปติ่มที่เขา
Okay.
เธอไปไอ้โจ้วิ่งหนีโจ้หนีโจ้หนี
กูจะ เพื่อนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
หนีหนีหนี หนีไอ้โจ้มึงหนีมาดิมึงไม่ต้องมาคุยกับเขาแล้วไอ้โจ้หนี
ฮัลโหลฮัลโหล ก็ผมจะไปอยู่โกดังข้างบนวงอะ
มึงไม่น่าไปกับเขาเลยมึงลงมามึงลงมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีหนีเจอกันท้ายวงเพื่อนเจอกันท้ายวงไอ้โจ้มึงไม่ต้องไปกับเขาเลยตอนท้ายเราต้องยิงเขาให้ตาย
กูอยู่นี่ กูรู้แล้ว
เราจะยิงเขานะมึงเข้าใจใช่ไหม
มึงพูดอะไรตั้งแต่โอ้โหกูรู้รู้กูรู้รู้
ความรู้สึกตอนนี้ฉันควรจะทำยังไงพอลืมตาอีกครั้งหนึ่ง นี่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  เพื่อนเขาตายแล้วเหรอ
เออ
หนีหนีแล้วต้องหนีเขาอ่ะเจมหนูกำลังหนีอยู่หนูไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาหนูหนีเขาเนี่ยไอ้โจ้ขับรถเราหนี
มึงมานั่งอยู่ในบ้านแบบติ่มๆอยู่ในบ้านได้ไหมเราไม่ควรจะวุ่นวาย
โอ้ย ไปไปไป โอ้ยโอ้ยเครียดเครียด ขอบคุณสั่งดาว200ดวงนะมาส่งให้ตามสัญญาแล้วนะ เธอต้องบอกเพื่อนเธอว่าหนีไปเดี๋ยวจะโดน report
กูเจอคนบ้านนู้น
ไอ้โจ้เราจะไม่ยิงใครโจ้เราต้องทิ้งปืนโอ๊ย ขอบคุณนะคะนายยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ยนายต้องบอกเพื่อนนายหนีไปนะหนีไปหนีไปไม่ใช่โดนเรายิงนะเดี๋ยวจะโดน report นะ ฝากไปบอกด้วย มาดูบอกเอง อุ๊ยไม่ได้ไม่ได้เราไม่เห็นเราไม่เห็น GM เราไม่เห็นใครเลยนะ <laughs> เราไม่เห็นใครเลยโอ้จบแล้ว
มึงแค่ไม่ต้องเอาหน้าจอไปมองเวลาคนดูมันจะรู้
ไม่ต้องมองใคร
จะมองเห็นศัตรูไม่ต้องเอาหน้าจอไปเขาจะ report ได้
อ๋อโอเคโอเคไปไปได้ยินเสียงหนูแล้วไปไป ได้ยินเสียงหนูแล้วไปไปไกลๆเลยเดี๋ยวรถ report นายอย่าตามตูดเราได้ไหมเนี่ย
เขาไปชุบเพื่อนเขาแล้ว
GM อ๋อมาเอารถ
เงียบก่อนดีเงียบก่อนดีเงียบก่อนดี
ไม่ GM ปลาดุกไม่ได้ทำอะไรนะศัตรูมันตามจีบปลาดุกเราเลิกกันแล้วเราเลิกกันแล้วเราเลิกกันเราเลิกกันเขาตามจีบปลาดุกปลาดุกไม่ได้รักเขาอ่ะ GM โปรดเข้าใจปลาดุกด้วยเราไม่ได้รักเขาเนี่ยแฟนปลาดุกอย่างเนี้ยไอ้โจ แฟนปลาดุกอย่างเนี้ยเขาตามเดี๋ยว GM ปลาดุกจ๋าอธิบายให้ฟังนะคือโจ ไอ้โจมึง คือโจ้กับปลาดุกเป็นแฟนกันแล้วเราก็มาเล่นเกมแล้วทีมเมื่อกี้เขาอะมาไล่จีบปลาดุกนอกจอแล้วปลาดุกไม่รักปลาดุกไม่ได้รักเขาเลยเขาโมโหเขาเลยกดชนนะกดชนแล้วมาตามตื้อปลาดุกไม่สนใจนะเราไม่ได้ช่วยกันนะเราไม่ได้ช่วยกัน เฮ้ยเฮ้ยไอ้โจ้เราต้องติ่มสักที่แกล้งทำแบบไม่เห็นไม่เห็นเลยกูไม่เห็นกูไม่เห็นกูหันจอฝั่งนี้กูไม่เห็นกูไม่เห็นนะ
ไอ้เหี้ยเห็นเต็มตัวเลยใช่ไหม
กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็น
เพื่อนไปเลยเพื่อน
อย่ามาใกล้หนูอย่ามาใกล้หนูอย่ามาใกล้หนูหนูไม่เห็นใคร
ไปไปไป
หนูไม่เห็นใคร
ไป
ไอ้โจ้มึงหันหลังเหมือนกูโจ้มึงจะไม่เห็นใครโจ้
ไปเลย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 ไม่ต้องมาหาผมไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ต้องมาหาหนูไม่ต้องมาหาหนูไม่ต้องมาหาหนูเดี๋ยวโดนแบนนายหนีไป นายหนีไปเพื่อนนายหนีไป ไอ้โจ้กูไม่มี
ตรงนี้แหละที่เราจะอยู่ได้
smoke โจ้กูไม่มี smoke เราหลบเราหลบ
กูสโมกแล้วกูไม่เห็นใคร
กูก็ไม่เห็นใครกูไม่ เห็นใครเลยปะ
ถ้าศัตรูมันตายมันจะมาดูหน้าจอเราได้ไว้ที่เรา
กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูรู้อยู่กูรู้อยู่กูรู้อยู่กูไม่เห็นไอ้โจ้มึงหันหัวเห็นกูเห็นไหมเราเห็นข้างนอกไอ้โจ้
เราจะอยู่
โจ้มึงเห็นใครไหมโจ้
กูยังงั้นตาดู
มึง
เกือบเห็นแล้วเกือบเห็นแล้ว
ไม่มึงเห็นมึง
เห็นได้หน่อยแต่เนียนนะเห็นได้หน่อยแต่เนียนนะ
เดี๋ยวกูกับกูมั้ง
ไม่ยิงไงจะเอาที่หนึ่งไงจะเอาที่หนึ่ง
2,000 years later.
เจ๊ปะเจ๊ไม่เห็นใครเลยน่ะ กูไม่เห็นใครเลยมึงนอน
มามา
เออ
กูก็ไม่เห็นใคร
เราไม่เห็นใครเลย
ไม่เต็มตา
เรา ไม่เห็นไม่เห็น
ผมติดแรงอ่ะขอไก่ได้ปะ
คือ พูดขนาดนี้เอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลย GM เห็นแล้วนะหลักฐานหนูไม่ได้โอเคห้ามมาตามจูแล้วนะจูมีแฟนแล้วนะโอเคไหม
โอเคครับโอเคครับโอเค
จูมีแฟนแล้วตาหน้าห้ามกดตามแล้วนะคือ
ไม่ได้กดตามครับมันบังเอิญครับ
ไม่ ใช่คือบอกว่าไม่ชอบก็คือไม่ชอบนายห้ามตามเพื่อนคือเราอะมีแฟนแล้วแฟนเราอยู่นี่นายห้ามตามแล้วเขาเข้าใจผิดหมดแล้วว่านายอะช่วยเราทั้งที่นายเป็นศัตรูอะเราต้องอธิบายให้เคลียร์ก่อนโอเคไหมนี่
บังเอิญครับมันบังเอิญครับ
นายอยู่ clan อะไรเนี่ยนายอยู่ clan อะไรเนี่ยชื่อเฟซอะเฟซอะไรสักอย่างนายห้ามตามเราแล้วต่อไป
คุยด้วยพี่คุยด้วยพี่
จะให้คุยกับคนไหนคนไหนตามเราสรุปคนนี้เหรอ
เสื้อทองครับเสื้อทองใช่ครับ
คนนี้เหรอ นายต่อไปอ่ะนายห้ามตามเราแล้วเราอธิบายให้นายเข้าใจนะคือตรงเนี้ยคนเนี้ยคือแฟนเราโอเคนายห้ามกดชนเลยโอเคเปล่า
มันบังเอิญครับ
มันไม่มี
ครับ
ผมเก็บแต้ม
บัง ไม่ใช่มันไม่มีบังเอิญนายตั้งใจที่จะมาตามเราเราบอกว่าเราไม่รักเรามีแฟนแล้วแฟนเราอยู่นี่มึงปกป้องกูหน่อยเพื่อนเฮ้ยที่รักมึงปกป้องกูหน่อยเร็วๆมึงไม่ทำที่อะไรนะเพื่อนมึงเงียบ
พี่ คนละหัวเลยพี่คนละหัวเลย
เฮ้ยไม่ ทำไมไปโดนอย่างเงี้ยเราอุตส่าห์ทิ้งปืนนะคะแล้วเอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยมัม
ไม่เอาไม่เดี๋ยวอะไรกันอะไรกันโอ๊ยไม่รักก็บอกไม่รักอ่ะอย่ายิงกันเอ้ยยิงกันขนาดนี้
กระโดดครับ เก็บแต้มผมเก็บแต้ม
ได้ ขอบคุณที่ไว้ชีวิตนะ
ครับ
ล้อเล่นล้อเล่นหยอกเฉยๆหยอกเฉยๆ